สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องหุ้นปันผลนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับผมจะมาสรุปอัปเดตสั้นๆง่ายๆภายใน5นาทีครับกับบริษัท Apico High-Tech จำกัดมหาชนนะครับหรือที่เรารู้จักกันในตัวอักษรย่อว่า AH นะครับธุรกิจหลักของบริษัทเนี่ยประกอบไปด้วยธุรกิจผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถยนต์และศูนย์บริการหลังการขายและธุรกิจให้บริการด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อและ IoT ซึ่งธุรกิจผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจหลักของเขาเลยนะครับเพราะสัดส่วนรายได้ของส่วนนี้อยู่ที่ 75% ส่วนของสัดส่วนรายได้แยกตามประเทศนะครับประเทศไทย 63% โปรตุเกส 18% มาเลเซีย 14% และจีน 5% เรามาดูผลประกอบการไตรมาส 2 ที่เด่นๆของเขากันนะครับก็รายได้เพิ่มขึ้น 27.5% นะครับถ้าเทียบปีต่อปีกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้น 11.1% ถ้าเทียบปีต่อปีนะครับสิ่งที่เขาบอกว่าเขาทำได้ดีเลยเนี่ยคือรายได้ที่เพิ่มขึ้น 27.5% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับวางเป้าทำอัตรากำไรขั้นต้น 10-12% ตอนนี้เขาทำได้ 10.1% นะครับซึ่งตามเป้าแล้วก็เขาบอกว่าสิ่งที่เขาคิดว่าจะทำได้ดีขึ้นเนี่ยคือปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนชิปที่ยังมีอยู่นะครับแต่เขาบอกว่ามันปรับตัวดีขึ้นแล้วราคาวัตถุดิบหลักซึ่งเป็นเหล็กเนี่ยเขาบอกว่าสามารถผลักราคาเนี่ยไปให้ลูกค้าได้นะครับแต่ของประเทศโปรตุเกสเนี่ยจะใช้เวลานานกว่าหน่อยในการปรับราคานะครับซึ่งจะใช้เวลาตรงนี้ประมาณ 3-6 เดือน การล็อกดาวน์ในเซี่ยงไฮ้ในช่วงเมษายนมีผลกระทบบ้างนะครับแต่เขาบอกว่าเขาปรับตัวได้เร็วซึ่งทำให้เขาทำกำไรได้ดีอยู่นะครับในไตรมาส 2 ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยกลับมาผลิตตามปกติเนี่ยในเดือนพฤษภาคมภาพรวมของอุตสาหกรรมยานยนต์ประเทศไทยเนี่ยไตรมาส 2 ผลิตเพิ่มขึ้น 3% เทียบปีต่อปีนะครับตลาดยุโรปไตรมาส 2 ผลิตลดลงนะครับ 7.6% ตลาดมาเลเซียไตรมาส 2 ผลิตเพิ่มขึ้น 33% ซึ่งที่ตลาดมาเลเซียโตมากขึ้นขนาดนี้เขาบอกว่ามันเป็นการสิ้นสุดมาตรการยกเว้นภาษีขายครับของประเทศเขาแล้วก็ในส่วนของปีที่แล้วเนี่ยที่มีการล็อกดาวน์เนี่ยทำให้ปีที่แล้วฐานมันเลยต่ำครับปีนี้เลยดูโตขึ้นเยอะส่วนกลยุทธ์และทิศทางของบริษัทเนี่ยมองหาโอกาสในการเติบโตใน USA ครับกับญี่ปุ่นสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าบริษัทบอกว่าภายในปี 2030 ถึง 2040 เนี่ยตามที่เขา research มานะครับจะมีรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น 30-50% ซึ่งชิ้นส่วนในรถยนต์ EV เนี่ยก็ยังคงต้องใช้ชิ้นส่วนที่บริษัทเนี้ยผลิตอยู่นะครับแต่ทางบริษัทก็มองว่าจะผลิตชิ้นส่วนอื่นๆของ EV เนี่ยเพิ่มด้วยในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะกระทบบริษัทนี้นิดหน่อยเขาบอกนะครับคือในส่วนของ Engine นะครับหรือเครื่องยนต์นั่นเอง Engine Part ประมาณ 5% นะครับที่บริษัทนี้ทำอยู่มีคำหนึ่งนะครับที่ผู้บริหารพูดออกมาแล้วผมชอบนะสำหรับบริษัท AH นี้นะคือเขาบอกว่า ปี 2021 เนี่ยเป็นปีที่ฟื้นตัวคือปีที่แล้วนะครับ ปี 2022 เนี่ยปีนี้เป็นปีที่ดีของเรานะครับ ส่วนในปีหน้าจะเป็นปีที่ดีกว่านี้อีก เขาบอกอย่างนี้นะ ก็ตามดูกันครับ มาดูตอบคำถามดีกว่า Q&A นะครับ ผมจะคัดมาบางส่วนนะครับ ไม่ได้เอามาทั้งหมดนะ เอาคำถามที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆนะครับ เป้าหมายปีหน้าคิดว่าจะเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเราคิดว่าจะโตกว่าปีนี้ เขาบอกอย่างนี้ ซึ่งปีนี้โต 30% เป้าที่เขาวางไว้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ให้ช่วยอัปเดตสถานการณ์ชิปหน่อย เขาตอบว่าระยะสั้นเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้ว เนื่องจาก supply ของชิปก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ยอดขายรถในมาเลเนี่ยครึ่งปีหลังมองแนวโน้มอย่างไรนะครับ เขาตอบว่าแนวโน้มดีกว่าครึ่งปีแรก demand ตอนนี้ยังมากกว่า supply อยู่นะครับ เศรษฐกิจของมาเลเซียเนี่ยก็ดีขึ้น ทำให้ demand การซื้อรถเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นครับ ไม่ทราบว่าปีนี้ high season อยู่ที่ไตรมาสไหน ผู้บริหารตอบว่าปกติเนี่ย high season เนี่ยจะอยู่ไตรมาส 1 แล้วก็ไตรมาส 2 นะครับ จะ drop ที่ไตรมาส 3 นะครับ แล้วก็ไตรมาส 4 เนี่ยจะเรื่อยๆทรงๆ แต่ผู้บริหารบอกว่าปีนี้บริษัทเราเนี่ยจะต่างไปนิดหน่อย ซึ่งไม่รู้จะต่างยังไงนะครับ เขาบอกว่าไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ปีนี้จะดี นี้ผู้บริหารพูดเองนะ อีกท่านหนึ่งที่อยู่ข้างๆผู้บริหารนะครับ เขาพูดว่าปีนี้เราจะมีโปรเจกต์ตัวใหม่ หลักๆจะเข้าช่วงไตรมาส 3 ไตรมาส 4 นี่แหละ ซึ่งจะตรงกับผู้บริหารพูดเมื่อกี้เลยนะครับ คือไตรมาส 3 กับไตรมาส 4 ปีนี้จะแตกต่างไป จะดี แนวโน้มปีหน้าจะชะลอตัวหรือไม่ คำตอบครับ ไม่นะครับ เพราะปีหน้าจะมี product ใหม่ของเรานะครับ จะมีการส่งไปให้ประเทศอาร์เจนตินา และก็เซาท์แอฟริกาด้วย แนวโน้มผลการดำเนินงาน Q3 เป็นอย่างไรนะครับ คำตอบนะครับ ดีกว่าไตรมาส 2 นะครับ คิดว่าโตต่อ ก็ประมาณนี้นะครับ Q&A นะครับ ผู้บริหารก็ยังพูดสรุปอีกทีนะครับว่าปีที่แล้วเป็นปีที่เราฟื้นนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ดี ปีหน้าเป็นปีที่ดีกว่า ทิ้งท้ายไว้อย่างนี้นะครับ ก็ต้องติดตามดูกันนะครับว่าบริษัท Aapico Hitech จำกัดมหาชนเนี่ยจะดีจริงอย่างที่ผู้บริหารพูดไว้หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ครับ สรุป OPPDAY Q2 ภายใน 5 นาที กับบริษัท Aapico Hitech จำกัดมหาชน หรือ AH นั่นเองครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ